ครับ สวัสดีนะครับ เช้าตีสี่วันที่ห้า วันจันทร์ที่ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบหกวันนี้ วันหยุดชดเชย ของทุกคน แต่ผมก็ยังทำงานปกติ เนี่ยตอนคืนถ่ายให้ดูที่ผมถ่ายไว้ว่ารถติดตอนกลางวันจะเป็นประมาณนี้ ไม่ติดอะฮะกลางคืนโล่ง แต่กลางวันนี้ไม่ได้เลย พอม้วนลงมาไอ้ตรงนี้ติดประจำ แล้วก็เลยไฟแดงนี่ไปอีก ตรงทางจะขึ้นทางด่วน ข้างหน้านี่แหละ เลยไฟแดงนี่ไป ไฟแดงนี่ไปติด ที่ผมถ่ายได้ไปเรื่อยๆฮะ ไม่ได้รีบ ก็วิ่งตามกันไปเรื่อยๆ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าเส้นพระรามสองถ้าเขา น่าจะปิด ปิดเส้นหลักเปิดเส้น เปิด เปิด เปิดคู่ขนานวิ่ง แต่ประมาณช่วงตีห้าผมไม่แน่ใจนั่นน่าจะใช่นะ เขาน่าจะปิด ปิดแล้ววิ่งคู่ เอ่อ ปิดแล้ววิ่งทางหลัก เปิดคู่ขนาน ก็ไม่ได้ปิดคู่ขนานหรอก เขาวิ่งคู่ขนานเหมือนกัน แต่ว่าเขาให้วิ่งทางหลัก เขามาวิ่งทางหลัก ช่วงประมาณตีห้าผมไม่แน่ใจน่าจะใช่ นี่ครับ ที่ผมถ่ายดูนั้นที่มันติด กลางคืนไม่ติดนะฮะ โล่ง วิ่งสบายสบาย รถใหญ่ก็ชอบวิ่งตอนคืนแบบเนี้ย มีข้อดีคือว่า หนึ่ง รถไม่ติด สอง ถนอมยางด้วย มันไม่ร้อน ก็สบายสบายวิ่ง เย็นด้วย อากาศมันเย็นด้วย ง่วงก็จอด มันไม่มีอะไร มันก็มีแค่นั้น มันไม่ร้อนด้วย ยางมันไม่ร้อนเลยนะ ตอนคืนสบาย รถก็ไม่ค่อยมี ไปเรื่อยๆได้ สบายสบาย ไม่ต้องไปอะไรกับใคร ทางมันทำ รถใหญ่เขาวิ่งกันไป เราก็ตามตูดกันไป ตอนคืนเย็นนะ ผมน่าจะไปถึงสายสี่อยู่ประมาณตีห้าครึ่งนะ โอเคนะครับ